อันนี้มาหัดขับครั้งแรกครับเดี๋ยวจะไปหัดขับในไร่ครับข้างโรงกลึงครับไร่ผมครับไปเดี๋ยว ไปลองขับ ฉุงจังเลย
โทษ ผมเรื่อยๆก่อน
ฝั่งนี้ห่าง หมดเลยฝั่งโน้นอะ เอาเปลี่ยนขับซีปูดไปเลย
เขาบังคับดี
ดูมาลองรถดิ
เข็นด้วยโคไปจริงไปเข็นได้ยังไง
ถ้าเพียก็ขับ ATV เลย
ใช่
เพื่อแบบว่าเข้าไร่ไง
ถ้าพี่ลองสักสองสามรอบน่าจะเรียบอ่ะ มันมีทางอยู่แน่ทางเก่า ATV
ใช่
จะเลี้ยวตามนี้เปล่า
ทำนี่แหละ ทำเลยออกไปแล้ว
เดี๋ยวหลังจะขึ้นลอง
ขึ้นเนินอีก
ขึ้น
นู่นแหละขึ้นเลยนั่นแหละใช่ไหม
ใช่
อ้าวแล้วมันเหมือนเป็นรอยไถหรือรอยไถอันเก่าไงเพราะหญ้าแห้ง
ใช่ไม่ถ่ายตอนนี้พี่พัดมาแหละ
หรอ นั่นไงล้อหน้าไปหนึ่งล้อ
เดินขับไม่โคเห็นไม่โคมันจะมันไม่เด้งอย่างนี้หรอกลดน้ำหนัก
เวรกรรมแล้ว
เห็นไหมเนี่ย
ติดแล้ว
อันนี้คือขับสี่เหรอ
สองเผา
สองเพลา
เวรของกรรม ติด
แล้วหลัง เก็บคาร์ด ละ
เวรกรรมดี ติด
ได้ปะ ดูก่อน
ดูมาลองรถมีแต่เขาลองแบบ ที่ เรียบๆทางก็กว้างที่เป็นปูน อันนี้มาลองในไร่
ล้อแขวนครับ แขวนสองล้อเลย ฝั่งนี้แขวนล้อหน้าฝั่งนู้นแขวนล้อหลัง เวรของกรรม ฝั่งนี้แขวนล้อหลัง เรียบร้อย เรียบร้อยดีครับ ฝั่งนี้แขวนล้อหน้า ฝั่งนู้นแขวนล้อหลัง เดี๋ยวผมเอากระบะมา ฮะ ไอ้นะ ล้อไม่น่าลงนะ เดี๋ยวลองเอาถุงลมไอ้ถุงลมมาแค่อันนี้ไม่เหรอ อ่ะ ถือหน่อย
สรรหามาจริงๆนะพี่เนี่ย
เรียบร้อยดี
ติด แล้วพี่เอามาทำไมเนี่ย
หัดขับในไร่
โอ้โหหนูเคยเห็นเขาขับกันที่แบบ เรียบๆที่ไม่ใช่ในไร่เนี่ยเป็นลานปูนนะกว้างๆอะไรเงี้ย
มาเดี๋ยวไปเอากระบะมาดึง อันนี้เดี๋ยวลองเอาเอดึงก่อนนะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าลองก่อนครับต้องลอง ลองก่อน
ไม่ไปเลย
ลองขับเลย อ้าวแป๊บเลย
ดูเอาลูกมดไปดึงรถ หัว เป็นไงตะโม วันหยุดก็ไม่ได้หยุดหาแต่เรื่อง
เดี๋ยวต้องเอาดินออกก่อน ตกพอดีตกร่อง
ว่างมากมั้งเนี่ยพี่อะ
โอ้โหโอ้
ไปไหม แล้วก็เอาไอ้ตัวดินยัดไปนี่ได้ไหม เหนื่อยชิบเป่งเลยครับรถ10 ล้อครั้งแรก นี่เอาดินรองล้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้ที่ยกขึ้นเดี๋ยวไปลงบะดิไปลองแล้วไม่ขึ้นเดี๋ยวไปลองดึงรอบใหม่ว่าจะขึ้นไหม
รถหน้ามอไซค์
เป็นการหัดขับที่โคตรเหนื่อยนะครับ
อย่าสรรหาอีกนะ เห็นแต่เขาขับกันที่เรียบๆ
อันนี้มันไล่เราไง